ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนามเสขิยวัตร ปกิณณกะ สิกขาบทที่ 2ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราไม่เป็นไข้ จักไม่ถ่ายอุจจาระ ถ่ายปัสสาวะ บ้วนน้ำลาย ลงในของเขียว ตอนบัญญัติก็มีว่าในคราวครั้งหนึ่ง บรรดาภิกษุฉัพพัคคีย์ทั้งหลาย พากันถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ บ้วนน้ำลายลงในของเขียว ก็คือตามหญ้าตามต้นไม้ ชาวบ้านเขาเห็นเข้า เขาก็พากันตำหนิติเตียนว่า ภิกษุในพระพุทธศาสนานี่ทำไม ไม่รู้กาลเทศะ จะทำอะไรก็ไม่ดูว่า มันทำไปแล้วดีหรือไม่ดี ถ้าพูดถึงปัจจุบันเขาก็จะด่าว่า เป็นพวกที่ไม่มีการศึกษา ทีนี้คำเล่าลือของชาวบ้าน เมื่อติฉินนินทามากเข้า ความเรื่องนี้ก็ทราบถึงพระการของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ ตรัสเรียกประชุมสงฆ์ และพระองค์ก็บัญญัติสิกขาบท ว่า กิริยาที่ ทำอย่างนั้น ถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะบ้วนน้ำลายลงใน ต้นหญ้าต้นไม้ มาแลดูว่าไม่เหมาะสมกับสมณเพศ พระองค์จึงบัญญัติเป็นสิกขาบทให้เป็นธรรมเนียมประพฤติปฏิบัติว่า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราไม่เป็นไข้จักไม่ถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะหรือบ้วนน้ำลายลงในของเขียว ผลดีที่เกิดจากการบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเนี่ย ก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยป้องกันโรคติดต่อ ทำให้ภิกษุมีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็รักษาศรัทธาญาติโยมเอาไว้ได้ การทำอย่างนี้ถือว่า ถ้าทำตามสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ ความเลื่อมใสศรัทธาก็จะมีตามมา ฉะนั้นการบวชเป็นพระภิกษุ ก็ไม่ใช่ของง่าย ที่ ประพฤติปฏิบัติว่าจะทำให้ชาวบ้านเขาเลื่อมใสศรัทธามากน้อยแค่ไหน ผู้ที่บวชเป็นพระภิกษุก็ต้องระวัง ในการถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ หรือแม้กระทั่งเดินไปไหนมาไหนในการถ่มน้ำลายบ้วนน้ำลาย เราจะทำเหมือนคนอื่นๆไม่ได้ พระภิกษุในพระพุทธศาสนาจะต้อง เป็นต้นแบบ เป็น ผู้ที่นำจิตวิญญาณคน